เสียมายังเสีย
โจ๊กมายัง
แผ่นสีเขียวปะ ลืมอีกแล้ว ขอลืมเวทอะ
แพทแพท เดี๋ยวเธอไปโทรหาทางไอ้นี่ให้ฉันมา
หาใคร
ทาง ไอ้นี้ บอกว่าหัวค่าส่ง คนอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้โทรศัพท์เครื่องเมื่อกี้ไปไหนแล้วอะ
อยู่เนี่ยเนี่ยเธอ ขอมาก็จัดให้ คาโก้ขายาววินเทจนะคะ เห็นไหมเนี่ย
มีแค่นี้เลย
วินเทจ วินเทจ
ครั้งแรกแต่ว่าค่าส่งปกติมันไม่เคยถึงนี่ไงเธอ
เป็นไงมั่งเธอ โอ
มายังลูกค้าหนูก็จะรอลูกค้าหนูสักหน่อย
้ย เออ ใบโพคาโก้ใบโพ
ห้าหนึ่งหนึ่ง มายัง พี่ตัวแรกหนู
ปล่อยเก้าห้านะบอกก่อน
ตัวแรกหนูโดหนูเจอห้าหนึ่งหนึ่งนะ
อย่าว่าตัวแรกเลย ตัวที่สองด้วยห้าหนึ่งหนึ่ง ไหนเธอ มันอยู่ตัวดูตรงไหนวะ อ๋อ ห้าหนึ่งหนึ่งสองตัวแล้วจ้า
อืม
อุ้ยเสียอยู่ไหนเนี่ย
มาอย่าง
เสียมายัง อุ้ย โอเน
Wrangler
ล
Wrangler Vintage Wrangler
โอ้โห เธอต้องดูใกล้ๆ โอ้โห พี่โจ๊กมายัง อุ้ยโอเนลทหารอย่างสวยเลยอะ แปดพันเออไม่ใช่ เก้าพันห้า ป้ายรีเทคค่ะ พี่โอเนลคาโก้อย่างสวยเลยอะ
อันนี้แบรนด์อะไรไม่รู้ Made in Mexico Made in Mexico ป้ายอะไร
นี่เลยจ้า
นี่ไซส์หนู
พี่ด้าไม่ได้จริงหนูขอโทษ
ตัวรีวิวไม่ได้นะ
ลูกค้าหนูบอกให้เปิด เมื่อกี้ไงที่หนูดูคุยกันในไลฟ์เมื่อกี้
เขาซื้อแล้วแล้วเขาให้หนูรีวิวเขาอนุญาตให้หนูยืมรีวิวได้
ใช่
ลูกเนี้ย
ขอโทษจริงๆคุณพี่
เอาลูกใหม่ได้นะพี่หนูมีเหลืออยู่แค่
มีสาม
สองมีแค่นี้ใช่ไหมมีอีกไหมหรือว่าไม่มี
เหลือ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห
สูตรใบโพ
ขายถูกมากพี่ ถ้า ไปอยู่ที่อื่นไม่ได้แล้วเนี่ย ราคา เก้าพันห้าร้อย เนี่ย ไปอยู่ที่อื่นต้องหมื่นกว่าแน่นอนพี่ดูคาโก้ดิ แล้วดูแบบตรงนี้อ่ะ เป็นขาตรงขาต่ออะไรไม่รู้เนี่ยพี่ นะ พี่นะโทรศัพท์เธออยู่ไหนอ่ะ
คาโก้ อ่าแพท
หนูถอดให้หาพี่โจ๊ก
แพทใช้
เธอใช้เครื่องเธอโทรเหรอ
อืม อืมอืมอืม
โทรศัพท์
อืม อืมลายทหารค่ะ
ไม่เปิดแล้วเหรอ
คาโก้ อืมเป็นแบรนด์อะไรไม่รู้จริงหนูก็ไม่รู้จักนะพี่ๆแต่ก็เป็นคาโก้นั่นแหละ
ทักมาแล้วเนี่ย
โอ้ยแต่มันติดลายทหารด้วยนะ
โอ้ พี่ทหารทหารขายาวเราก็เท่าไหร่แล้วเธอ
ตูดใบโพธิ์ป่ะ อุ้ยเราไซส์เนี่ยไซส์ไซส์พี่เบนซ์เลยนะเนี่ย
พี่โจบอกว่าจะไม่ให้พวกเธอเปิดก็เขาจะเอาไว้ใส่เองนี่แหละ
ตูดใบโพ ตูดใบโพ
โอ้ยพี่เอ้ย
ควายหนูไม่ไหนอะ โอ้ย
โอ้โห ใหม่อ่ะ
เก้าพันห้าพี่จ๋าเก้าพันห้า
เก้าพันห้าป้ายห้อยค่ะพี่ใหม่มาก โอ้ยพี่
จริงหนูไม่เคยเปิดรีวิวนะ
คาโก้ไม่ได้เปิด
อันเนี้ยถ้าลูกค้าไม่บอกให้หนูแบบเออเปิดนะหนูก็ไม่เปิดจริง
อื้อหือ โอ้โหแบบอุ้ยตูดใบโพ
หวานเจี๊ยบพี่โจ๊ก
โจ๊กหวานเจี๊ยบ โจ๊กหวานเจี๊ยบ
ฉายานี้ไม่ได้มาเล่นๆ
อันนี้ตูดใบโพอันนี้กลางตูดเลยนะ ถ้าตัวไหนใบโพอ่ะกลางตูดออกเลย
สวัสดีค่ะทุกคนสี่สิบสามท่าน
สวัสดีค่ะ
ผมก็คาโก้ทุกตัวเนาะ
ลีค่ะ
รีวาย เฮ้ยแต่ติดรีวายมาหนึ่งตัวรีวาย อื
โอ้ย ลูกเธอเนี่ย
ม
เลดแคปค่ะ เก้าพันห้า จ้า
โอ้โห
อย่างสวยเลยว่ะ
โอ้
ไหนตัวใบโพ
เจออันห้าหนึ่งหนึ่งสีเขียวขี้ม้า
โอ้โหห้าหนึ่งอีกแล้ว
ตูดใบโพ ตูดใบโพ
โอ้โหโจ๊กหวานเจี๊ยบว่ะ
เขาเรียกตูดใบโพป่ะวะ
ชื่อนี้ไม่ได้มาเล่นๆ
ห้าหนึ่งหนึ่งนะ
อุ้ย
ไซส์หล่อๆ
ขาบิด
ขาเบี้ยว
ไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวโชว์ห้าหนึ่งหนึ่งกันเลย
ห้าหนึ่งหนึ่ง กระสอบหนึ่งกี่ตัวครับ เดี๋ยวใครดูให้ป้ายมันเขียนว่า สี่สิบห้าโล คุณพี่ตัวนี้เป็นขาบิดค่ะ
ไม่มี
เห็นไหม เก้าพันห้า พี่เห็นไหมตัวนี้เป็นขาบิด ต้องไปลุ้นเอานะพี่จะวินเทจมากน้อยแค่ไหนนะ ตัวไหนวินเทจมากตัวไหนวินเทจน้อยเนี่ย
ขาจ้ำค่ะ เขาว่าไงบ้างวะแพท
โอ้โห ตัวนี้โคตรเท่เลยอ่ะ เก้าพันห้าร้อย ป้ายรีเทคคุณพี่
อ๋อโทรศัพท์ฉันเครื่อง
นี่อยู่ในนี้อยู่ในนี้มีไหม นี่ มีไม่เยอะนะคะ ลูกนี้ลูกค้าบอกเปิดให้หน่อย โคตรใจเลยพี่โจ๊กมายัง โคตรเท่เลยครับ ตัวนี้ครับ ขาต่อแบบนี้เลยครับ โอ้โห อย่างหล่อเลยพี่
อ่าคุณ
พี่โจ๊กกลับมายัง โอ้โห ตัวนี้ไซส์ดี ไซส์หล่อมากพี่ ดูดิ มาเร็วมาเร็ว ห้าหนึ่งหนึ่งอีกแล้ว พี่โจ๊กอยู่ไหน เข้ามายัง
โจ๊กบอกเลิกเรียกชื่อฉัน
อ๋อเหรอ เดี๋ยวเขารู้หมดเนาะว่าไปเอาของที่ไหน
เออ
ห้าหนึ่งหนึ่ง เดินป่าไม่มีพี่ เดี๋ยวถ้ามีหาสอยก่อนช่วงนี้ไม่มีคนตากนะ ห้าหนึ่งหนึ่งโคตรหล่อเลย
<laughs>
ไซส์แบบดำปื๊ดปื๋อเลยของจริงอะดูดิ ห้าหนึ่งหนึ่งโคตรหล่อเลยครับ พี่เมย์เอาห้าหนึ่งหนึ่งลงมาไว้ข้างล่างเลยมีกี่ตัวแล้วเนี่ย สี่ตัวแล้วห้าหนึ่งหนึ่งแรงเลอร์อะไรอะ
ตัวนี้ไซส์แบบพี่ไซส์เล็กกว่าหนูอะ
ไซส์ฉันปะเนี่ย
อืมไซส์ประมาณเธอไซส์ประมาณในเบนซ์อะ
เออ แรงเลอร์ปะ
มามามาพี่โจ๊กมา
โห เจ้าของกระสอบเขา เอฟ กันหลายคนแล้วนะเนี่ย
อืม
ดูดิ คาโก้ตัวนี้กระเป๋าเท่มากอะ่ะ
อืม
เห็นไหมแบบตัดเฉียงเฉียงอย่างเงี้ย แล้วคือดำเข้มเลยนะ ดำเข้มเลยคุณพี่
พี่ดูดิ
โอ้ยอย่างหล่ออ่ะ
พี่โจ๊กตัวนี้มัน หลายกระเป๋ามากเลยสองสี่หกเจ็ดแปดกระเป๋า
โอ้โห พี่โจ๊ก เก้าพันห้าร้อย ค่ะทุกคน เก้าพันห้าร้อย
โอ้ย
ขายถูกไปไหมเนี่ยเธอ
หลายกระเป๋าแล้วเกิน <laughs> นับไม่ถ้วน
พี่โจ๊กลูกค้า เอฟ ตั้งแต่ต้นไลฟ์นะเนี่ย
เสียวเลย
ราคาเท่าไหร่เมื่อกี้เน็ตหลุด เก้าพันห้าร้อยบาทค่ะคุณพี่
เน็ตลูกค้าหลุดบ่อยมากเลยเนาะ
หลายไม่ใช่คนเดียวกัน
โอ้
คาโก้กับเวสปอยต์ต่างกันยังไง
ไม่พูดถึงอะ คาโก้มันคือตัวที่มันมีกระเป๋าข้างอะพี่หนึ่งตรงเนี้ยแล้วเอ้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
กระเป๋าข้างเรียกคาโก้ แต่อย่างอย่างแค่ใส่เนี่ยเห็นไหมเรียกไปเลยเนี่ยเวสปอยต์อุ๊ยไอเบนมาแล้วพี่โจ๊ก พี่ด้าสั่งเลยเหลือสองลูก
ไม่ได้มีมาบ่อยนะพี่ของอะ
เพิ่งเคยเจอครั้งแรกเนี่ย
ไม่เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ลูกค้าก็เน็ตหลุดก็เลยงงว่าเออทำไม
จะเป็นที่เราวะ
ช่วงเนี้ยเน็ตมันหลุดบ่อยจัง เป็นที่เครือข่ายมันหรือเปล่าวะหรืออะไร
เอออาจจะช่วงเวลานี้ ตูดใบโพมาอีกแล้ว โอ้ยฮาเล่ลูกแม่มุก ตูดใบโพตัวนี้ตูดใบโพอีกแล้วค่ะพี่เห็นไหมอ่ะเธอช่วยฉันจำหน่อยดิ อย่างนี้ให้หน่อย ตูดใบโพค่ะ พอเก็บอย่าพึ่งดิ เบนเปิดคาโก้วินเทจ ออกเพียบเลยเท่ๆทั้งนั้น
ของพี่โจ๊ก
ของพี่โจ๊ก
ของพี่โจ๊ก เอาเลยเอาเนี่ยไซส์
ห้าหนึ่งหนึ่งกี่ตัวไซส์หล่อๆทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่ใครเป็นคนโทรบอกอ่ะก็รู้อยู่นะ
ไซส์เบนซ์ทั้งนั้นเลยเนี่ยเบนซ์ดูดิไซส์เบนซ์ทั้งนั้นเลยเอาเลยเร็วๆเบนซ์
ใครเป็นคนโทรบอกก็รู้อยู่นะ
โคตรเท่อะหกกระเป๋าขาต่อตูดใบโพเบน
โจก็รู้อยู่แล้ว
โจ๊กเขารู้อยู่แล้ว
ไอ้เบนน่ะพี่โจ๊กเชื่อป้ามันรู้อะไรไม่ได้เลยนะมันจะต้องรีบไปบอกลูกค้าก่อน
เนี่ยพี่ ใครถามเมื่อกี้
ดิกกี้มาแล้ว
ไม่ใครถามว่าเวทพอยต์เนี่ยคือเวทพอยต์เนี่ยติดเวทพอยต์มาตัวหนึ่ง เวทพอยต์คือมันไม่มีกระเป๋าด้านข้างเห็นไหมมันจะเป็นขากระบอกธรรมดา
ไอ้เบนบอกเอ้ยไอ้เบนออกไปห่างๆ
เออ เนี่ยคือเวทพอยต์พี่ ไม่มีกระเป๋าข้าง
อย่าอย่าไปซีเรียสแต่เวทปอยที่ติดมาคือดิกกี้
พี่โจ๊กเอาเป้ามันติดเวทพอยต์มาตัวหนึ่งแต่เป็น Dickies ถ้าไม่เอา
แต่เป็นดิกกี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวให้เบนซ์
พี่โจ๊กบอกว่าเบนออกไปห่างๆ
โอ้โหพูดจาแบบนี้เอาแล้ว
เออ
แล้วตัวนี้คือดิกกี้คาโก้ครับผ
เนี่ยเห็นไหม
มโอ้โห
พูดจาแบบนี้เอาแล้ว
อู้ลูกค้าถามอะไรกันเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่ เก้าพันห้าร้อย จ้า
ดิกกี้ติดมาค่ะ
เอา
กำลังงงละ สีดำครับโอ
มันเหลืองไปป่ะเธอ
อืมเหลือง
ต้องทำยังไงวะ อันนี้ขาวยัง
เออขาวแล้วขาวแล้ว นี่หนูต้องเปิดไฟแล้วเพราะว่ามันมืด จริงๆหนูหนูไม่รีวิวกันแล้วนะหกโมงเนี่ยคือมันมืดแล้ว
อ่ะดิกกี้ค่ะพี่โจ๊กดิกกี้ค่ะ เก้าพันห้าร้อย ไซส์จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบแปด สี่สิบ นะคะ โอ้ยลูกแม่
เนี่ยพี่มันมีกระเป๋ามาถึงข้างล่างตรงเนี้ย
ลูกแม่
มีตรงนี้ พี่ถึงข้างล่าง
อุ้ย พี่โจ๊ก พี่โจ๊กโคตรเท่ ดูกระเป๋าดิ
ขาจำ
แล้วเป็นขาจ้ำดูด้านหลังค่ะ ดูด้านหลังไม่กิบอ่ะ
อุ้ย
ไม่กิบไม่กิบพี่โจ๊กบอกหวานเจี๊ยบว่ะเธอ
เอาอีกไหมพี่โจ๊กเหลือสองลูก
เห็นไหมล่ะบอกแล้ว
เอาบอกเอานะเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีไม่มี
ไม่มี เปิดโกดังมากี่ปีแล้วเพิ่งเจอครั้งแรกเนี่ยแหละพี่
เพิ่งได้ของมาเมื่อเช้าเนี่ยแหละ
เก้าพันห้าร้อย นะขายให้ถูกๆนะบอกเลยถ้าไปอยู่ที่อื่นนี่หลักหมื่นนะ
Wrangler ค่ะตัวนี้ ใครใครเดี๋ยวก่อนนะ ใครจะเอาก็
ใครจะเอารับได้นะพี่มีสองลูกนะนี่
บอกนะพี่ ไม่ได้มีเยอะหรอก แต่ลูกค้าขอให้เปิด
ป้ายเจ็ดสองเชื่อใจได้อะไรนี่มันรีเทค
รีเทค รีเทค
พี่น้องกัน
<laughs>
รีเทคป้ายในตำนาน พี่น้องกันกับเจ็ดสองนั่นแหละบอกให้
หน้าไอ้หน้าตามันเหมือนกัน
หน้าตามันเหมือนกันพี่น้องกัน
ป้ายเหมือนกันแต่ว่ามันเขียนไม่เหมือนกันเฉย
สแตนเล่โอ้โหพี่เด็กช่าง พี่โจ๊กเด็กช่าง ไหมนี่ เด็กช่างค่ะดำแบบดำสนิทเลยนะใกล้ๆกล้องมันสีเฟดแต่อยู่อย่างเงี้ยพี่เห็นไหมสีดำจริง
ตัวนี้สีสวย
โจ๊กหวานเจี๊ยบชื่อนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับ เอช แอนด์ เอ็ม ก็มา
ป้ายอะไรอะคะ
ดำสนิทเลย
นี่แคทเป็นของค้างไว้ โหลายนี้สวยพี่โจ๊กไอ้เบนชอบมากเลย
เอวใหญ่เอวใหญ่ โอ้แตกแล้วมั้ง
อุ้ยขาจ้ำพี่คาโก้ขาจ้ำ
ครับถึงสามหกสามแปด
ไซส์ดีเนาะ
ตอนนี้อยู่ไหนนะฮะ
คาโก้ครับ
ไกลเลย
ที่มาเอาเสื้อขาวปะ
ต้องเข้ามาสายสองนะครับ ครับ
ยังไม่มีใครพิมพ์อะไรหน้าไลฟ์เลยนะ พิมพ์หลังไมค์เหรอ
ครับผม ตามนั้นเลยครับ
อ๋อ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
ครับ
บอกเขามีสอง เอาหมดแล้วอ๋อยัง
ได้
<laughs> บอกเขามีสองเอาเปล่า
ถ้าเอา ถ้าเอา ไอ้นี่เราจะได้ปิดการขายหลังไมค์นะ
บอกเขามีสองลูกเก้าห้าถ้าเอาแล้วถ้าเอาบอกด้วย
ก็ยัง
ถูสติกเกอร์ยังอยู่เลยเธอ
อืม
หล่อๆเลยครับ เก้าพันห้า เอาลูกที่สามด้วยพี่โจ๊กอย่ามาขายแล้วสองลูกหลังบ้าน
เนี่ยลูกค้าหลังไมค์มาแล้วเห็นป้าก็ถามเมื่อกี้ว่าเอาไม่เอาก็ไม่ตอบ
ว่าเอาไม่เอาเอาไม่เอาเงียบ
ตอบด้วยนะ
ลูกที่สามลูกไหนวะเลย ลูก แยกไว้อยู่นะ ถามแล้วว่าเอาไม่เอาเอาไม่เอาลูกค้าทักมาหลังไมค์แล้วเนี่ยพี่โจ๊กอุ้ยตูดใบโพอีกแล้ว ตูดใบโพอีกแล้วครับ โถเอ้ย พี่โจ๊กเอาว่ะ ทำไงดีวะ
แรงเลอร์เดี๋ยวแป๊บนึงเพราะว่า
เบนบอกว่าไม่ให้
ไม่มีไอ้น้องแอดมินตอนนี้เขาคุยกับลูกค้าหลังไมค์อยู่ไงแล้วลูกค้าก็ทักมากันไงหนู หนูอยู่หน้าไลฟ์กันหมดเนี่ยไม่รู้ว่าใครเอาไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ่าเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้นะ ขายของอยู่น่าไม่เปิดเสียงไว้อะ
แบ่งแบ่งกัน
แบ่งแบ่งกันไปเนาะพี่โจ๊กเนาะ ได้มาปีละครั้งอะ
อืมแบ่งแบ่ง
<laughs> อู่แต่ใหม่อ่ะ ใหม่เนี่ยพี่ดูดิ คาโก้ธรรมดาก็หายากแล้ว นี่ได้ ลูกค้าไปซื้อที่อื่นอะคาโก้ธรรมดาก็ เก้าพันห้าร้อย นะเธอ
อืม
แต่ของเราเป็นคาโก้วินเทจวิพี่โจ๊ก พี่โจ๊กใส่สติกเกอร์โกรธมาว่ะเบนซ์ทำไงดีวะ
โจ๊กใจเย็นนะเพราะว่าหลังไมค์น้อง
พี่โจ๊กทำอะไรนะ
ส่งสติกเกอร์โกรธมาเนี่ย
น้องแอดมิน
เชอะเชอะ
ไอเบนบอกว่าเชอแล้วพี่โจ๊ก
เชอะ เชอะ
เชอแล้วไอเบนเชอ
บอกเบสไปไกลเมื่อกี้เชอะ
เบนงอนละเบนบอก ไซส์เบนเยอะเลยเบนงอนละ
อะไรนั่นเลย
นะ
อะไร ขาต่อ โอ้โห พี่โจ๊ก หวานเจี๊ยบ ขาโก้ขาต่อ
รีเด็กช่าง
โอ้โห ที่หมั่งคำว่าโจ๊กหวานเจี๊ยบครับ ขาต่อด้วยครับ
ราคา เก้าพันห้าร้อย พี่ลีค่ะอันนี้ทรงเด็กช่าง เด็กช่างรักจริงอุ้ย
ว่าไง
โอเค
เออเออ เดี๋ยวโบค่อยคุย สีอันนี้โคตรสวยเลยพี่ สีแบบกากีเหรอเขาเรียกสีอะไรอะ ตาลครีมเหรอเนี่ย
ขาต่อขาต่อ
สวยมาก เอาขาต่ออีกแล้วอุ้ยมีตาหามีแววไหม ขาต่อกี่ตัวแล้วเนี่ย ห้าร้อยหรือแปดร้อยไม่รู้นะ พี่โจ๊กหวานเจี๊ยบเนี่ย
แรงเลอร์พี่โจ๊กดูแคร์ดินิสัยเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ใส่ร้ายพี่โจ๊กก็ขายตัวละสองร้อยมุ้ยไปค่าร้อยแปดร้อย
ใช
พี่โจ๊กขายตัวเท่าไหร่
่ สองร้อย
เฮ้ยขาต่อเบนซ์สวยมากไซเบนซ์เนี่ยโคตรแพงเลยนะขาต่อเนี่ย โอ้โห
พี่โจ๊กเขาไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น
เดี๋ยวคุย
เอาเหรอเอาเหรอโอ้ย
ไม่แปดร้อย
เดี๋ยวโทรไปคุยกับเจ้าของกระสอบ ตอนเย็น
เฮ้ย
โจ๊ก พี่โจ๊กเลยนะโจ๊กหวานเจี๊ยบ
under ไม่มี under ด้วยนะเห็นปะ
โอ้ยเบนซ์ได้หลายตัวเลยเหรอ
เอ้ย
พี่โจ๊กไม่ยอมให้เบนซ์เลยว่ะ
พี่โจ๊กบอกอุ้ยกระสอบมันก็เกือบหมื่นอยู่
ไม่ให้ได้ไงอ่ะ ซื้อซื้อ
ไม่ให้โกรธนะเว้ย
ซื้อ ไม่ที่ที่จะเป็นแค่ชิ
อะไรวะ
อยู่แล้วอยู่
อะไรเลย ลูกที่เปิดมีคนรับยังมีคนรับแล้วค่ะคุณพี่ เอ๊ะตูดใบโพ ตูดใบโพอยู่ไหน
สูตรสูตรไปโชว์หลายตัวนะ
ตูดใบโพอยู่ไหน
ยังไม่ได้เยี่ยม
ไม่ได้แยกเหรอ อ่ะวางอย่างนี้ก็ได้ไหนเนี่ยวางตูดใบโพ
อืม
อุ้ยนี่ไงห้าหนึ่งหนึ่งใช่ไหม ห้าหนึ่งหนึ่งแยกออกมายัง
เลยเลย
มันก็คือคาโก้นั่นแหละเนาะ
อืม
มีเลยเลย
อืม
นี่อะไรเธอ
เลย
แรงเลอร์แรงเลอร์
มองไม่เห็น ถ้าเป็นสีดำอะมองไม่เห็นอะไรเลย
อืมมองยาก เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูอีกทีนะคะ ว่า งานได้ประมาณไหนบ้างหนูมุกฝากกล้องนี้ด้วย เธอเอาออกเป็นไหม ไม่เป็นมาจับถือนี่ฉันก่อน มาคุณพี่เดี๋ยวแพรพาไปดูนะคะว่างานได้หัว
เบนเอาเก้าอี้สีฟ้าออกให้หน่อย
ประมาณไหนบ้างนะเธอจ๋าขอเอวสามหกขายยกกระสอบค่ะคุณพี่ขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวกระดับกล้องให้ดูนะ นี่คุณพี่ป้ายนี้เลยค่ะป้าย รีเทค คาโก้วินเทจเขียนอย่างนี้เลย วินเทจ cargo pants นะคะของไม่ได้มีมาบ่อยๆนะพี่นะนี่ก็จะมีตูดใบโพให้พี่ๆได้ลุ้นกันบ้างนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นขาต่อเนาะคาโก้ขาต่อรีวายนะคะ นี่แรงเลอร์ลีเด็กช่างโอ้โหห้าหนึ่งหนึ่งสี่ตัว ดิกกี้โอ้โหอย่างหล่อเลยครับผมอ่ะพี่ใครสนใจนะคะแคปหน้าจอได้เลยนะ เก้าพันห้าร้อย บาทราคาโปรโมชั่นรีบสั่งกันเลยนะ